จาว่าหนูปลอมตรงไหนคะทุกตรงจ้า ไม่มีตรงไหนที่ไม่ปลอมใช้คำนี้ดีกว่าปลอมทุกตรง ทุกตรงเลยตั้งแต่หัวจรดเท้า ทุกตรงจ้าตั้งแต่ปลายเส้นผมจนปลายเล็บเท้า ปลอมทั้งหมดไม่มีจริงเลย ปลอมยันสันดาน ร่างทรงเอาทรายใส่ถังมาขาย ถังละ500ทำปากขมุกขมิบ บอกคลั่งเอาไปโรยรอบบ้าน จะปลอดภัยจริงเปล่า <laughs> ถ้าทรายมันสามารถทำให้ปลอดภัยได้บ้านมึงจะทำรั้วกั้นบ้านไว้ทำมะเขืออะไรล่ะ ถ้าทรายมันกันอุบัติเหตุอุบัติภัยได้มึงจะติดกล้องวงจรปิดทำหาอะไรล่ะ ถ้าทรายมันกันอุบัติเหตุได้มึงก็มาโรยตามท้องถนนเนี่ยอีหมอดูที่มันเสกทรายน่ะมึงเอามาโรยท้องถนนนี่ถนนจะได้ไม่มีอุบัติเหตุ โรยเลยรอบถนนเนี่ยมีกี่เส้นมึงโรยให้หมด กูว่าเอาไปโรยชายแดนก่อนเลยอันดับแรก
ทำไมประเทศอื่นทั้งๆประเทศไทยเนี่ยเจริญกว่าหลายๆประเทศนะ แต่ทำไมเขาไม่เกรงใจ เพราะเขามองมาแล้วเพราะพวกเราแตกแยกกัน พระสงฆ์แตกแยกอุบาสกบาสิกาแตกแยกประชาชนแตกแยก มันอ่อนแอไปหมดเลยตอนเนี้ย ทั้งที่ปัญหารุมเร้าเต็มไปหมด ปัญหาระดับการขัดแย้งระดับประเทศก็มาแล้ว ปัญหาเศรษฐกิจก็รุมเร้า ปัญหาภัยพิบัติ ปัญหาโรคระบาด และยังมีปัญหามลภาวะ เต็มไปหมดตอนนี้ไปไม่เป็นแล้วงานนี้ไปไม่เป็นแล้ว แทนที่ช่วงนี้ ควรจะผนึกสรรพกำลังมารักกันจริงๆอ่ะ หรือจะรักชั่วคราวก็ได้เอาตั้งไว้สัก10 ปีก็ยังดีอยู่ นะบอกว่าก็จะขอรักสัก10 ปีก็ได้ เลย10 ปีไปแล้วจะเกลียดมันอะไรก็ค่อยว่ากัน สมมตินะมันรักกันไม่ได้อ่ะมันรักกันไม่ได้จริงๆแต่คนวาง ใช่ไหม แม้แต่คนที่
ในมุมมองผมเนี่ย เรื่องของ การ รักษาชาติให้เกิดความปลอดภัยอย่างล่าสุดไม่กี่วันนี้ก็มีคนมาตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันแต่เราก็ ไม่อยากให้ความเห็นอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะอาจารย์เบียร์ได้ยินค่ะ
ได้ยิน พระอาจารย์ได้ยินเปล่าเนาะได้ยินไหมครับพระอาจารย์ ทางพระอาจารย์ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
เหมือนพระอาจารย์จะไม่ได้ยินเสียง
หายไปเลย
ทางพระอาจารย์น่าจะไม่ได้ยินเสียงตอนนี้
ได้ยินแล้ว
พอได้ยินแล้วครับขอโอกาสครับพระอาจารย์นมัสการครับ
ได้
ก็ ในมุมผมเรื่องการทำให้ชาติปลอดภัยจากพยานอันตรายจากสังคมจากโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันผมมองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคือผมยึดตามหลักเหตุ ของกรรมที่มันต้องเกิดขึ้นเป็นบุพกรรมที่ร่วมกัน ก็ถ้าในมุมผมทำได้แค่ให้กำลังใจและให้ทุกคนยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วก็เตือนสติถึงผู้นำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ถ้าผู้นำตัดสินใจทางปัญหาทางโลกหรือทางการแบ่งแยกดินแดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วยราคะโทสะโมหะเนี่ยมันจะเดินสู่ความล่มจมกันทั้งสองฝ่ายถ้าในมุมของนักปฏิบัติภาวนาอย่างเงี้ยก็โดยมากจะอยู่ในมุมของความเมตตาว่าทำถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่งไม่อยากให้มีการปะทะไม่อยากให้มีการยุแยงตะแคงรั่วเพื่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันซึ่งหลายคนในสังคมเนี่ยจริงๆต้องมีการกระตุกสังคมกระตุ้นสังคมนิดนึงเพราะจะมีบางกลุ่มบางคนเนี่ยอยากจะให้สังคมเนี่ยปะทะอยากให้แต่ประเทศเนี่ยปะทะกันเห็นหลายคนมากเลยพยายามแสดงความเห็นเนี่ยเพื่อให้เกิดการทะเลาะเบียดเบียนเพื่อแสดงแสงยานุภาพบางคนก็อยากเห็นแสงยานุภาพของประเทศตัวเองเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซื้อกันมาอนุมัติกันมาเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างเหมือนจะแบบอะไร ไอ้ที่ทะเลาะกันล่าสุดเขามียุทโธปกรณ์ในการป้องกันอาวุธจากอากาศอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมีหลายคนเนี่ยพยายามปะทะเลยสู้เลยรบเลยมันก็เลยไปเป็นเหมือนมันเป็นการเสี้ยมการตีให้เกิดการทะเลาะกัน เพราะเนี่ยไอเหตุแบบเนี้ยมันยิ่งย้ำคำสอนพระเจ้าว่าคนในโลกทะเลาะกันได้นาคยักษ์คนธรรพ์อสูรทะเลาะกันได้เพราะความอิจฉาและความมัจฉริยะก็คือความอิจฉาคืออิจฉาคือความอิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่ หวงกันไอ้สองตัวเนี้ยมันยิ่งแสดงให้เห็นว่าอ๋อมันมีความอิจฉากันมันมีความตระหนี่หวงกันในการที่อันนี้มันเป็นที่ฉันไม่ใช่ที่เธอมันเริ่มมีความหวงแหนซึ่งกันและกันทีนี้มันก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ทีนี้มันไม่มีการมองกันด้วยสายตาแห่งความเอ็นดูรักใคร่กันต่อไปไม่มีการประชุมร่วมกันไม่มีความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นมันก็เลยเกิดการกระทบกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งกันได้เพราะฉะนั้นถ้าจะกระตุกกระตุ้นเตือนก็ต้องเตือนไปถึงผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่ายให้มีเมตตาต่อประชาชนไม่ใช่ว่าจะยึดโยงที่แผ่นดินเป็นหลักเหตุแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้ามันมีการใช้อาวุธข้าศึก อาวุธสงครามสู้กันเนี่ยนั่นหมายความว่าประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกมากนั่นหมายความว่าปาณาติบาตอันใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้นการทำลายชีวิตกันกำลังจะเกิดขึ้นคุณธรรมจริยธรรมก็เริ่มหายเพราะแต่ละคนเนี่ยพอเวลามันเข้าสู่ศึกสงครามแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคำว่ายอมแล้วมันจะเอาจนกว่าจะชนะมันจะเอาจนกว่าจะล่มจมล้มเหลวกันไปข้างหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยความล่มจมล้มเหลวมันก็จะเกิดกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มากที่สุด แล้วในมุมผมก็อยากจะให้กำลังใจมากกว่าว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องเดินไปสู่จุดนั้นก็ขอให้ทุกคนมีสติสัมปชัญญะปลอดภัยดำรงสติระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแล้วก็เตือนสติไปถึงผู้นำประเทศให้มีความเมตตาต่อประชาชนของตนเองเป็นที่ตั้งอย่าสร้างเหตุแห่งการแบ่งแยกดินแดนจนลืมไปว่าพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุด มานี้ครับอาจารย์
ก็พอฟัง กับเขาไม่ระแวงแล้วก็เขาสามารถที่จะสงบความเร่าร้อนได้จะสื่อสารยังไงในสถานการณ์แบบนี้ เชิญ
สาธุครับอาจารย์ขอโอกาสครับคือในมุมมองผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่สามารถไป แก้ไข เรื่องแบบนั้นได้เพราะว่ากระแสโซเชียลมันเร็วทุกวันนี้ครับข่าวลวงเนี่ยเยอะมากจนคนเข้าใจผิดเหมือนตัวอย่างง่ายๆก่อนหน้านี้ครับ ผมเนี่ย ตายโดยที่ไม่รู้ตัวคือข่าวเนี่ยว่อนไปหมดในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าผมตายแล้วคนก็เชื่อจริงๆด้วยนะครับว่าผมตายเข้ามาเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยคนก็เข้ามาถามอ้าวอาจารย์ยังอยู่นี่ทำไมแบบ แล้วคนเชื่อจริงๆแบบว่อนไปหมดเพราะว่า เว็บออนไลน์นะเอาไปลงเพื่ออยากได้ผลประโยชน์ของตัวเองก็เลยใส่ให้ ข้อมูลไม่จริงเพื่อทำลายคนคนหนึ่งโดยที่ไม่สนใจขอให้ตัวเองได้ประโยชน์ก็พอแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างเดียวแหละครับว่า ช่วยกันพูดความจริง แม้ว่าความไม่จริงเนี่ยมันจะมาขนาดไหนก็ตามแต่ความจริงมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ผมเลยเชื่อตัวเนี้ยมาตลอดในชีวิตผมเองเนี่ยผมก็อยู่กับความจริงมาตลอดแม้แต่ช่วงที่ผมเนี่ย เจอช่วงอุปสรรคปัญหาในการดราม่าที่มีคนเนี่ยพยายามใส่ร้ายป้ายสีเรื่องเงินบริจาคว่าเราเอาเงินบริจาคเนี่ยไปจ่ายกรมบังคับคดีเพื่อชำระหนี้สินของตัวเองแต่เราก็ผ่านอดทนอดกลั้นและอดทนต่อการที่เราเนี่ยยืนอยู่บนความจริงจนมันทนต่อการเพ่งพิสูจน์จนเราสามารถยืนอยู่ได้ในปัจจุบันและมันทำให้เรามั่นคงแต่สุดท้ายแล้วการใส่ร้ายป้ายสีใดก็ตามการให้ข้อมูลข่าวสารใดที่ผิดพลาดก็ตามหรือจะเป็นอันเป็นเท็จก็ตามเพื่อทำลายความจริง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบเสมอ อย่างผมเนี่ยโดนในครั้งนั้นเนี่ย การกระทบครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ยืนในจุดเดิมเหมือนเดิมไม่มีการที่จะมีชื่อเสียงเนี่ยเหมือนกับครั้งก่อนที่เคยมีอยู่หรือคนรู้จักเพราะอาจจะมีคนเนี่ยที่เชื่อในข้อมูลนั้นโดยที่ไม่สนใจแม้แต่ความจริงเลยแม้แต่ประเด็นเดียวเพราะเขาเนี่ยสร้างโมหะคือความหลงของตัวเองว่าเขาคิดว่าเขาฉลาดพอในการที่จะรับฟังข้อมูลแล้วเขาจะเชื่อเฉพาะชุดข้อมูลนี้มันเหมือนมันมีความหลงไหลได้ปลื้มอะไรในบางอย่างที่มันบังสติปัญญาบังสติสัมปชัญญะเขาทำให้เขาเนี่ยหลงในชุดข้อมูลนั้นนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวิบากกรรมซึ่งตัวนี้เราอาจจะไปแก้ไขไม่ได้ก็คงต้องปล่อยไปส่วนในมุมมองของเราในฐานะที่เราใช้สื่อโซเชียลในปัจจุบันก็ ทำความเพียรขวนขวายในการช่วยกันประกาศความจริง คือคนในสังคมโลกเนี่ยเวลาความจริงกับความไม่จริงมันปรากฏมาเนี่ย มันจะ ความไม่จริงเนี่ยมันจะปรากฏเด่นชัดกว่าความจริง เพราะไอ้ความไม่จริงเนี่ยมันเป็นการเต้าข่าวให้ดูน่ากลัวปลุกกระแสให้เกิดความชิงชังแล้วโดยกระแสของคนในโลกเนี่ยกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะมันหนาแน่นมันก็จะลากเอียงเทเอียงเชื่อในอะไรก็แล้วแต่ที่เอียงไปตามกระแสจิตใจของตนเองอย่างที่พระเจ้าบอกว่าในเวลาใดก็ตามที่พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ดีๆเนี่ยมีมากกว่าพระภิกษุสงฆ์ดีๆเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่ดีเนี่ยมีมากกว่าในเวลานั้นพระภิกษุสงฆ์ที่ดีเนี่ยก็จะคอตกจบเจ้าซบเซาต่อไปแต่ในเวลาใดก็ตามที่พระภิกษุสงฆ์ดีๆมีเยอะช่วงเวลานั้นเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่ดีก็จะคอตกจบเจ้าซบเซาต่อไปเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคนในสังคมมีคนที่ไม่ดีเยอะมีคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับการเกลียดชังผลประโยชน์เยอะนั่นหมายความว่าข้อมูลที่อันเป็นเท็จเนี่ยก็จะกระจายตัวได้เร็วเพราะเขาจะเอียงไปทางราคะโทสะโมหะเขาจะเอียงไปทางกิเลสตัณหาทางความสะใจของตนเองทางอาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่อบุคคลอื่นแต่ในเวลาใดก็ตามถ้าสังคมนั้นเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมการบอกข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยคนมีคุณธรรมจะวางไว้ก่อนจะยังไม่เชื่อจนกว่าข้อมูลอันเป็นจริงจะออกมาแล้วพิจารณาโยนิโสใคร่ครวญตามสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าใจได้ว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงกระแสของข่าวดีเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรได้ในสังคมนั้นผมก็เลยมองว่าในฐานะที่พวกเราทุกคนในกลุ่มเนี้ย เป็นกลุ่มที่มีกำลังเพียงพอในการที่จะบอกข้อมูลความจริงสิ่งสำคัญคือเราต้องตั้งสติในปัจจุบันขณะอย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านเอาไปตรวจสอบกับข้อมูลที่เป็นจริงก่อนว่ามันเข้ากันได้กับหลักเหตุหลักผลกับหลักบริบทที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งรับรองรับรองก็ไม่ได้คัดค้านก็ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีตรวจสอบให้ชัดแล้วพิจารณาใคร่ครวญแล้วเราก็ตรวจสอบไปหลายด้านอย่าเพิ่งพูดข้อมูลความจริงหรือไม่จริงอะไรกับใครทั้งนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วทุกอย่างชัดเจนแล้วเราได้แน่นอนแล้วว่าอันนี้ข้อมูลจริงแน่นอนเราค่อยช่วยกันเปิดเผยชี้แจงแถลงไขต่อชุดข้อมูลจริงนี้เพื่อให้คนเนี่ยได้รับรู้แล้วจะได้ช่วยกันกลบเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยออกไปแต่สุดท้ายมันจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นในชุดข้อมูลแน่นอนไม่ว่าจะจริงพยายามจะบอกแค่ไหนแต่ถ้ามูลอันเป็นเท็จเนี่ยมันถูกแผ่ออกไปเยอะสุดท้ายมันจะเกิดความสูญเสียเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนตั้งสติแม้มันจะสูญเสียแค่ไหนก็ตามแต่ใจเราต้องไม่สูญเสียสติสัมปชัญญะเราต้องไม่สูญเสียกำลังใจของเราต้องไม่สูญเสียไม่ว่าจะได้รับข้อมูลใดก็ตามขอให้ตั้งสติเป็นตัวหลักตัวฐานยึดคำสอนพระเจ้าเป็นหลักเหตุเป็นปัจจัยอย่างน้อยที่สุดเราต้องรอดก่อนเราต้องรอดในสติสัมปชัญญะกับตัวเองก่อนไม่งั้นเราจะเป็นคนตื่นตูมและสุดท้ายแล้วสติสัมปชัญญะตั้งมั่นไม่ได้โทษภัยจะเกิดขึ้นกับเราก่อนเป็นอันดับแรกประมาณนี้ครับนมัสการครับอาจารย์
ก็มอง